สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Pokemon emerald ปกตินั่นเองนะครับ เล่นไปก่อนหน้านี้ ปกติ อือฮะ ผมข้ามไปเองนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เราจะไปผจญภัย ทุกซอกทุกมุม แม้แต่โปเกมอนฉันจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ให้ได้ เย้ ไปแล้ว ดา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  ถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ โอ้อยากดูบ้านใหม่จังเลยแต่แนว เรนแดนเป็นไงบ้างลูก ดีครับแม่ บ้านใหม่สวยไหมลูก สวยครับแม่ นี่บ้านเรานะครับทุกคน ไปดูนาฬิกาใหม่แล้วลูก เด้อเด้อเด้อนี่ผมเปิดทะลุโปรได้นะครับ ตอนนี้เวลานี่แหละ มาถึงแล้ว อ้าว ดีมากเลยลูก ไปข้างนอกปะ อือฮะ ไปข้างนอกใช่ไหม เบนแดนเบนแดน ไปแล้วลูก อือฮะ ไปข้างนอก เอ๊ะ สวัสดีหนู สวัสดีครับ ลูกสาวฉัน ดู กำลังมาแล้วจ้ะ ว้าว มันคืออะไรนี่โปเกบอลนี่นา เราไม่ยุ่งหรอครับ เฮ้ย มันใครอ่ะ สวัสดี ฉันชื่อเบนแดนนะ ฉันชื่อฮากุระ ยินดีด้วย ความฝันของเธอจะเป็นไงบ้าง เพื่อนๆไปทุกเมือง ไปสะสม เหรียญมาให้ได้ โอ้สุดยอดไปเลย สู้ๆนะ อย่าลืมนะ ไปช่วยพ่อฉันก่อน โอเค เดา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  เป็นแดนมึงล่าเริงชิบหายเลย สวัสดี ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ช่วยด้วยกระเป๋ามันมีของ เดี๋ยวมั่นใจครับผมตัดต่อซีนนี้เลยครับ นี่ ท่าตบเอ้ย ซีสกุลนะครับ พุ่งชน ซีสกุลพุ่งชนไปเลย ข้าว พุ่งชน คุโมริ ท่าโจมตี เย่ ยอดปะ คุโมริ ไปเลย ไปแล้วนะครับทุกคน ยินดีด้วย เราไปเพียวๆเลยครับ นี่ถึง อุโบทาวแล้ว